อืม
ตอนนี้รายได้ก็มีทั้งเงินเดือนเนาะมีรายได้จากทางของอสังหาด้วยเออ
เออ cash flow ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดได้
โอ้ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดต่อเดือนเหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะซีนแฮปก็อยู่คุณปิมนะ สวัสดีคุณปิมนะครับ สวัสดีครับ โอเค คุณปิมก็เป็นนักลงทุน แล้วปัจจุบันนี้เธอทำงานอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นเป็นวิศวกรอยู่โรงงาน
อ่าฮะ วิศวกรอยู่โรงงานได้ข่าวว่าเพิ่งย้ายงาน
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
เออ แล้วก็ลงทุนอสังหาก่อนที่จะย้ายงานพอดีเลย โอเคซีอยากจะถามว่าณความรู้สึกวันแรกที่คุยกันกับตอนนี้ feel รู้สึกแบบเป็นไงบ้างอืม
กล้าๆกลัวๆเนาะแบบว่าอุ๊ยจะลงทุนอสังหาเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนหนี้ก้อนใหญ่เลย
อืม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  อืม เออเออเออ
เราก็เราก็กล้าๆกลัวๆว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่าลองดู
อืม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  เออ
ก็ลองลงทุนดูเพราะที่ผ่านมาก็ลงทุนมาหลายอย่างแล้ว
อ่า ลงทุนอะไรบ้าง
ลงทุนทั้งหุ้นคริปโตหรือว่ากองทุนอย่างเงี้ย
คุณ โอ้โห
ก็มาหมดแล้ว
สายนักลงทุน แล้วลงทุนอย่างอื่นเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ใช่ ลงทุนอย่างอื่นจะโอ้โหติดลบติดลบแหลกเลยช่วงหลังพอแบบมีโควิดมีสงครามอะไรเนาะลองเปลี่ยนแนวดูไปอสังหาก็เลยทดลองดู
อืม <giggles> อืม อ่าฮะอ่ะ
พอหลังลงทุนก็ก็สบายก็ไม่ไม่เครียดไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งดูกราฟดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างสบาย <giggles> อืมแล้วอะไรที่แบบเป็นจุดตัดสินใจเลยว่าเราควรที่จะลงทุนอสังหา
เหมือนแบบว่า
อืม
ไม่ได้แล้วต้องต้องมีตังค์เก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบทดลองเลยลองลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบชอบ
อืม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  อ่าอ่า
ลองเองเลยอะไร
แล้วทำไมถึงไม่ไม่ลงทุนอสังหาเองทำไมถึงเลือกที่จะแบบหาที่ปรึกษาแล้วก็มาเป็นสี่เออ
ตอนนั้นเหมือนแบบเปิดดูใน Facebook ก็เปิดดูหลายหลายเจ้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทักไปหลายเจ้าเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนคุณซีอ่ะจะตอบแบบตอบเคลียร์ตอบชัดตอบไวด้วย
อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม อืม
เลยรู้สึกว่ามั่นใจมั่นใจกว่าเจ้าอื่น
อื
อืมก็เลยก็เลยก็เลยติดต่อไป
ม แล้วเห็นว่าที่บ้านเนี่ยคือทำธุรกิจก็คือมีอสังหาปล่อยเช่าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เราจากประสบการณ์ที่บ้านนี่คือเป็นยังไงบ้าง
จากที่บ้านถ้าดูตัวอย่างแบบคุณพ่อคุณแม่ก็จะเหนื่อยเหนื่อยที่จะต้องแบบไปตามดูตามเก็บตามอะไรพวกเนี้ย
อืม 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 ตามเก็บค่าเช่าเองใช่ไหมอ่าแล้วของคุณปิมคุณปิมมาลงทุนอสังหากับซีแล้วทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่ ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยเซ็นอย่างเดียว
<laughs> เล่นอย่างเดียว
<chuckles> เซ็นอย่างเดียว
เออ
เออสบาย
เออ แล้วคือจากตอนแรกที่เราอ่ะมีรายได้ช่องทางเดียวถูกไหมแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีผ่อนรถด้วย
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมผ่อนรถด้วย แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างรายได้อืม
ตอนนี้รายได้ก็มีทั้งเงินเดือนเนาะมีรายได้จากทางของอสังหาด้วยเออ
เออ ฟินเลย แล้วก็ย้ายงานที่ใหม่เงินเดือนขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่เงินเดือนก็ขึ้นอีกอืม <chuckles>
โอ้โห ทำไมชีวิตดีขนาดนี้เนี่ยฟังไม่ไหวนะครับ
อืม
ก็อันนี้นะครับ ก็คือเกิดจากการที่ซีมีการวางแผนการลงทุนให้ก่อนเนาะ อันดับแรกนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า เอ้ย พอคุณปีมสนใจเรื่องอสังหาซีก็ยื่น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 ให้เลยไม่ใช่นะ คือคือซีก็มีการวางแผนให้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าแผนที่เราวางไว้ตอนแรกอะกับพอลงทุนจริงแล้วก็คือผลตอบแทนดีกว่า ดีกว่าในแผนอีกนะครับ
ค่ะ
โอ้โห แล้วก็ห้องปล่อยเช่าไวไหม
ไวมาก
อืม
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นการดูแลทั้งหมด แล้วก็ในกลุ่ม เวลาผู้เช่ามีปัญหาได้ทำอะไรเองไหม
ก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
เออ
เอ
อันนี้คือเป็นการดูแลทั้งหมดนะครับแล้วคุณปีมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่เป็นพนักงานประจำแล้วเขาอยากที่จะมองหาช่องทางในการทำเงินช่องทางอื่นมีอะไรฝากให้เพื่อนๆบ้างครับ
ลองดูนะคะ อสังหาก็ถ้ายิ่งเป็นคุณซีด้วย
อืม
เป็นที่ปรึกษาก็สบาย
อืมอืม
มีการวางแผนตั้งแต่แรกอย่างที่บอกเนาะ
อืม
แล้วก็ปรึกษากันตั้งแต่แรกเนาะ กว่าจะลงตัวก็ไม่นานจริงๆอะ
อืม หลายเดือนนะ <laughs> เออไม่นานเท่าไหร่
จริงๆก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกอืม แล้วก็มันก็ได้มาทุกเดือนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม โอเคครับก็ดีใจกับคุณปิมเป็นเจ้าของอสังหาปล่อยเช่าแล้วก็ลงทุนก่อนที่จะย้ายงานเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้ายงานนี่ก็ยาวนะครับต้องใช้แบบเวลาประมาณหกเดือนเลยถึงแบบเราจะสามารถจะลงทุนได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเครดิตนะครับก็ดีใจด้วยเดี๋ยวก็มาต่อยอดกันเนาะแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มหลายช่องทางจริงๆอสังหามันสามารถทำเงินเพิ่มได้เยอะมากก็สำหรับพนักงานประจำคนไหนนะครับที่อยากที่จะมีรายได้นะคะเพิ่มจากงานประจำนะครับช่องทางที่สองทางที่สามนะครับจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ทักมาปรึกษาซีได้เลยนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณปิมด้วยนะครับโอ้ลืมถามมี
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
cash flow ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดได้
โอ้ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดต่อเดือนเหรอโอ้โหสุดยอดมากนะฮะโอ้โหเพิ่มมาหมื่นเจ็ดหมื่นแปดต่อเดือนเลยเหรอ
ใช
อุ้ยเย่อะนะเนี่ยโอ้โหปังไม่ไหว
<laughs>
โอ้ดีใจ congrats อีกครั้งนะครับก็ลงทุนปุ๊บโอ้โหมีเงินเพิ่มเดือนละหมื่นเจ็ดเลยนะ
อืม
ดีมากโอเคครับก็สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะมีรายได้เพิ่มเหมือนคุณปิมเดือนละหมื่นเจ็ดใช้เงินไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
ใช้เงินสักบาทนึงไงใช้ยัง
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ยังไม่ใช้ได้ข่าวว่ามีเงินเก็บด้วยนี่
สาม สามแสนหก
สามแสนหกโหมี
อืม
cash flow เพิ่มเดือนละหมื่นเจ็ดมีเงินเก็บอีกสามแสนหกสุดยอดมากนะคะนี่ก็คือเป็นผลจากการที่ต่อยอดจากเครดิตคือสลิปเงินเดือนนี่แหละครับก็สำหรับใครที่อยากที่จะมีรายได้เพิ่มนะเหมือนคุณปิมนะก็สามารถทักมาปรึกษาซีได้เลยครับก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะครับส่วนนี้ขอบคุณคุณปิมด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe ในช่อง YouTube พี่ซีด้วยนะครับบ๊ายบายช่องที่จะทำให้เพื่อนพนักงานประจำนะครับมีเงินเพิ่ม หกถึงเจ็ด หลักนะครับสวัสดีคุณและสวัสดีบ๊ายบาย